มาค่ะ ก่อนนอนวันนี้ เราจะมาเตรียม อุปกรณ์สำหรับการดื่มกันเอาไว้ก่อน แม่ คือโมที่เราสั่งมาใหม่นะคะ
มันกุ้งมันปูกะไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะจ๊ะ กากหมูตับบดเห็ดบดทุกอย่างมีหมดสั่งมาเลยจ้า
อ่าโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่ฟรีซเอาไว้ เรามาดูตอนที่ เราพร้อมจะดื่มกัน นี่ แล้วโค้กที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน มันมีความระเบิดอยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาแกะดู นี่อันแรกมาแล้ว แม่ แม่
ไม่ตั้ง
โอ้ย วันนี้อากาศเย็นสดชื่นมาก คืนวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ยี่สิบสี่ มา
อ้าว ทำไม
โอ้ อืม เรามา celebrate กัน อันนี้ดีกว่า อันนี้ดูหนาหน่อย รู้เคล็ดลับแล้ว เราอย่าเทเยอะ เนี่ย
พอแล้ว ก็ไม่ได้อยู่ดี
อะไรอันเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมากินตูดมันดู อืมพอรู้แล้ว มันละลายง่ายและเร็ว เพราะว่ามันเป็นโค้ก อืม มันเป็นโค้ก มันเป็นโค้ก นี่ แต่ว่ามันเป็นแก้วสวยงามเลยเห็นไหม อืม อันนี้พอได้ อันนี้พอได้
เสียเมาอ่ะ
<laughs> เสียดายมากเลยอ่ะ ทำไงดีเนี่ย
พอแล้ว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 
เหล้าโค้ก
โฮเมพวกเรา
ให้รู้แล้ว
มากิน
เดี๋ยวครั้งนี้ เอาใหม่ วันนี้พอจะลองใหม่ โดยการที่จะใส่
กินข้าวกัน
back to basic
มันปู
โซดา เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด
มีนะจ๊ะ
น้ำเปล่า
กากหมู
นั่นเอง เพราะว่าน้ำเปล่าอ่ะ
ทุกอย่าง
โมเลกุลมันน่าจะแบบว่าเกาะกันมั่นคงมากกว่า เราดูดใช้แทนหลอดดูดได้ไหม ผิดแผนนิดหน่อยแต่ชื่นใจเหมือนเดิม โอเค มาลองดูค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นน้ำเปล่านะ เมื่อการทดลองครั้งนี้ไม่สำเร็จ มันจึงต้องเกิดการทดลองครั้งต่อไป
พวกเราชาวเน็ตมากินข้าวกัน พลอยพลอยโฮเมพวกเราชาวเน็ตมากินข้าว